อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สรุปเมสซี่จะย้ายไปลีกซาอุหรือบาร์ซ่า กระแสข่าวเรื่องอนาคตของเลโอเนลเมสซี่อาจทำให้หลายคนสับสนได้เหมือนกัน เพราะมีรายงานว่าทั้งตอบตกลงย้ายทีมแล้ว ก่อนจะมีการออกมาปฏิเสธ จนทำให้หลายคนตั้งคำถาม สรุปแล้วเมสซี่น่าจะย้ายไปทีมไหนกันแน่ และสถานการณ์จริงๆตอนนี้เป็นยังไง เราจะมาขอตอบคำถามและสรุปเรื่องนี้กันล่าสุดกันครับ ตอนแรกมีข่าวกับบาร์ซ่า แน่นอนว่านับตั้งแต่ทุกสื่อยืนยันว่าเมสซี่จะหอบข้าวของออกจาก PSG หลังจบฤดูกาลนี้ ทุกกระแสล้วนพุ่งเป้าไปที่บาร์เซโลนาสโมสรเก่าที่เปรียบเสมือนกับบ้าน ว่าเป็นสถานีถัดไปของสตาร์อาร์เจนตินา ซึ่งถ้าสถานการณ์เป็นปกติก็คงไม่มีอะไร รอเซ็นสัญญากันได้แล้ว แต่ทว่าบาร์ซ่าตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน ต้องหารายรับหรือลดรายจ่ายจำนวนมาก เพื่อให้เป็นไปตามกฎ Financial Fair Play ของลาลิก้าก่อนที่จะสามารถเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่เข้ามาได้ ซึ่งจากรายงานล่าสุดก็มีข่าวดี หลังเลเลโวสื่อสเปนเปิดเผยว่าลาลิก้าได้ตอบรับแผนเรื่องการเงินของบาร์ซ่าที่จะนำเมสซี่กลับมาแล้ว โดยวิทยุกาตาลันได้รายงานเพิ่มเติมว่าฮาเวียร์เตบาสประธานลาลิก้าอนุญาตให้บาร์ซ่าสามารถดึงเมสซี่กลับมาได้ หากหาเงินจากการขายนักเตะได้ถึงหนึ่งร้อยล้านยูโร ส่วนเมสซี่เองก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยซึ่งในคลิปสื่อฝรั่งเศสเคยเผยว่าเมสซี่จะยอมลดค่าเหนื่อยลงถึงสามเท่าเพื่อให้ได้กลับมาบาร์ซ่า แต่อย่างไรก็ตามข่าวช่วงหลังมานี้ นอกจากกระแสข่าวระหว่างเมสซี่กับบาร์ซ่าจะลดลง เลเดโบได้รายงานด้วยว่าทางสโมสรบาร์เซโลนาเองก็สังเกตว่าทีมงานของเมสซี่เริ่มตีตัวออกห่างจากพวกเขา เริ่มติดต่อสอบถามเรื่องสถานการณ์ของทีมน้อยลงด้วยบางเหตุการณ์ และดูเหมือนว่ากระแสของเมสซี่เริ่มไปเชื่อมโยงกับอีกทีมในฟากฝั่งของทวีปแทน ตอนหลังมีข่าวกับลีกซาอุ สำหรับข่าวของเมสซี่กับอัลฮิลาล สโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียมีมาสักพักแล้ว ตั้งแต่เดือนเมษาที่บอกว่าอัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอระดับสถิติโลก หกร้อย ล้านยูโรต่อปีให้เมสซี่พิจารณา ก่อนกระแสจะเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังมานี้ ไม่ว่าจะเป็นการจ่อคว้าตัวตอบตกลง จนมันดูปะทุมากที่สุด หลังเมื่อวานนี้สื่อใหญ่อย่าง เอ เอฟ พี รายงานว่าตัวแทนของเลโอเนลเมสซี่ได้บรรลุข้อตกลงทางวาจากับอัลฮิลาลแล้ว ทำให้หลายฝ่ายคิดเป็นในทางเดียวกันว่าเมสซี่คงจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุจริงๆสินะในฤดูกาลหน้า หลายๆสื่อเริ่มสร้างคอนเทนต์ตามกระแสไปในทิศทางเดียวกัน เพราะมีสื่อใหญ่รายงานแล้ว ล่าสุดบอกยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่หลังจาก เอ พี รายงานเรื่องนี้ไปได้ไม่ถึงชั่วโมง ก็มีกระแสตีกลับทันที ทั้งฟาบิโซโรมาโนและอาร์มซีสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสที่เชื่อถือได้ โดยพวกเขาบอกไปในทิศทางเดียวกันว่าเมสซี่ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆ จนกว่าจะจบฤดูกาล ก่อนที่จะเรื่องใหญ่เมื่อฮอร์เก้เมสซี่ คุณพ่อของเลียเนลเมสซี่ออกมาแถลงเองเลยว่า ข่าวลือที่ว่าเลียเนลเมสซี่ตอบตกลงอัลฮิลาลไม่เป็นความจริง และบอกยืนยันว่าเมสซี่จะตัดสินใจอนาคตหลังจบฤดูกาลเท่านั้น สรุปแล้วจะออกหน้าไหน แน่นอนมันสร้างความสับสนให้กับแฟนบอลที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย ว่าสรุปแล้วเมสซี่จะย้ายไปทีมไหน ถ้าเราอธิบาย คาดว่าเรื่องที่ทีมงานของเลียเนลเมสซี่ตอบตกลงลีกซาอุน่าจะเป็นเรื่องจริง แต่ตัวเมสซี่เองก็ยังไม่ได้ตอบตกลงแต่อย่างใด ซึ่งก็เป็นไปตามกระแสข่าวการรายงานของเคลาดโมเรโน กูรูข่าวระดับ tier หนึ่ง ที่เผยว่ามีทีมงานของเลียเนลเมสซี่บางคน ที่ต้องการให้นักเตะไปรับเงินจากอัลฮิลาล แต่บางส่วนรวมถึงเมสซี่เองนั้นต้องการกลับไปที่บาร์เซโลนา